ผู้ใดมาเยอะมาดูถึงกันเด็ด
เพิ่นมากับสร้างเด้อบัดนี้ <laughs>
อืม
กินหรือไม่กิน
อืม
มาที่นี่ก็สนไผเลยนะ
เอ้า
มันจะต้องถึงให้ได้
ที่จังสิจอดได้ ไป
มันมาบ้านมันบ่แม่นดอก
เขาก็ เขาก็ชะลอเนี่ยล่ะ มันอยู่ติดทาง
โอ้
คันสิขี่บึ้ม
จักดอก
ๆ มาเขาก็ด่าคนเดี๋ยวเขากินข้าวอยู่
ว่าเป็นว่าเป็นพี่น้อง
อืม
กินดีล่ะ
กินหนึ่งลำ กินใส่มือลำเจียว นะเลยกินจานนะเอา
บอกเลามาซะผู้ใหญ่บ้าน
จักไม่กินแล้ว
กินมื้ออื่นสิ
กินมื้ออื่นได้บุ
ท่านดีนะ
<laughs> เออ กินมื้ออื่นติ
เจ้าของก็บ่ได้กินอยู่เนาะเราสิได้สิพออิหยัง
<laughs>
เอาถ้วยมาให้มาค่ะฉันจะซดน้ำเออเฮ็ด โอนเงินให้โหล
นี่หงอันส่วนหนึ่งยังไงตำมาหมดนี่เอาเนี่ยข่อยว่าสิขอบคุณมากกินบ่ยาย
บ่บ่หลายแล้วล่ะ
ข้าวปุ้นหยัง
ตุ่มมันกับสอง
อ๋อ
ปุ่นน้ำก็มีแต่ว่าของอุ่น ใส่เวลาอีก
ข้อยอยากรู้จักสปไปไสอันนี้
สงสัยเลยเลยหัวเฮ้ยหัวไปทางหัว
ต้องไปหาหมู่ล่ะ
คุณเห็นหรือว่าเจ้าของมาจอดกันเลยนี่ ถูกนะ
บ่สิบ่สิวางจั่งซี้นะ วางซื่อ
โอ้
จั่งซี้นะ
ย บ่ขานปานนั้นดอกร่างตัวเอง
ย้านเนาะ จั่งซี้
งวมความออก
อุ๊ย
อิหยังเกาะว่าหั้น
รูปแหน่
อิหยังเกาะ
บ่เป็นหยัง
เข้าเบิดเลยว่าหั้น
เต็มบ่ เต็มคือหลายคักแท้ล่ะหั้นมันเอียงออก
ยัง
อืมเนาะ
ได้ถีมาใส่ถ้วยนี้ก็ได้ห่วยมันสดจริงไง
หือกินแหม
หอบใส่รถ
เอ้า
หุบไปก่อน อันดับแรก <laughs>
คือบ่หูซะก่อน
หอบเอาเท่านั้น
บ่
หุบไปก่อนอันดับแรกอะ
เอามาสดพี่ยายสิสดอยู่
เออ นะ
อืม
แม่มันเอียงคักเนาะ
ให้อยากสดน้ำมันเลยสิ
อืม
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 สิไปเทถิ้มบ่นี่แหม
มันสิไปเทถิ่มปะนะ
บอกหูก็บ่หู
งึดคักเนาะ โอ๊ย
แสดงว่าคือเห็นคือเห็นอย่างของ
เมื่อบัดพยาบาลก็บ่
อืม
ขี้ข้านมันคือ
เห็นลงไป โดนเถอะวะ
เออ จักว่าเราไปเฮ็ดอิหยังแล้วไปเอาอิหยัง
บ่แม่นเลาเมาติ โอ้ แม่น <laughs>
เมาอีหลีเมาอีหลี เมาอีหลีว่าของเมาหวานสอง
เมาก็เมาหวา
เมื่อละไปพะนะมึงเจ้า
ไปอยู่ไส
เพิ่นจะกินทำไมเสียงฝน
อืม
ฮัลโหล
ว่าท้องว่าง
ค่ะฉันไผจ่ายอยู่กระเป๋าฉันน่ะค่ะฉันจกบ่เป็นหยังดอก บ่ เออ ไสเอาอีอีไผอุตัว แม่น
อืม
เออเออบ่สองขวดนึงอะกับไข่สองอันเท่านั้นฉันไปเอาน่ะ
เดี๋ยวกูนั่นล่ะสู
เท่านั้นอยู่สาคร
เดี๋ยวมาก็ได้
ขอในเด้อสวย
<chuckles>
เออเจ้ามาเขียงนี่ฉันเป็นคนไอ้เฮ็ดไอ้ซื้อ
ไงเตรียม จานเลย
ไอ้เกี่ยว อืม คุณบ้านถึงว่าสาครเด้อืม ใส่ไผเอาคือบ่ไปเบิ่งนำเขา โอ้ยอืม เข้มจางแม่งฉันก็ได้
บอกว่าใส่ของสองคนนี้ไง
อืม
โอ้เขาเนี่ย
มัน
อืม
มันน้อย
มันเข้มอีหลีว่ะมันนั่น มันเป็นหยังหรอก
มันน้อย
น้อย
เอ้ยเขา
ใส่ของคำนี้ไง
ๆน้อยๆเข้มๆอืมน้อยๆเข้มๆบ่รู้จักติ
ใส่ของคำนี้ไง
โอ้ย ก็เข้มๆค่ะโพด อยากกินผู้เดียว
โอ้ลองเบิ่ง
ปวดแดกกระซ้างที่บ่เนาะเสียแซ่บ
บ่ได้กินดอก มีเหียนให้ปาก
เขากินคือกันบ่อยู่เขากินเค็มคือกันอยู่ พอดีกับเขาบ่ทันไปติยาย นี่จ่องนะพอดีกับเพิ่นบ่ทันไปติได้แต่ไปนำ ใช้ปุ๋ยน่ะ
อืม
กินอีสาน
ฝ้าฝ้า
ป้าติ
ไปนำหัวแม่น
โอ้แม่นคืออยู่หั่นผู้นี้
อืมอืมบ่เป็นหยัง
อืม
เอาอยู่อยู่
อาสาดีคน
อืม
อืม
แต่ว่าผู้นั้น
แต่ว่าแต่ว่าขี่ขี่รถนาทีเดียวฮอด
อืม
โอ้
เดี๋ยวครับไปเรื่อย
บ่กล้าไปนำเด้อคัน
คือเบิ่งเอารถมีขี่รถบ่มีไฟแดง
ชิน
มื้อเช้ารถหลายเด้อมื้อเช้านี่
ไฟแดงอัน ไฟแดงจังซี่มันขี่อ้ออ้อมไปพุ่น
อืม
อืม
<laughs> อ้อมข้างอัน
เปล่า
หนทางนะ <laughs> โอ้ยเนาะ
แต่ว่าเรามาเรากินอิ่มเด้เสียบ่
สิแม่นไปไสบ่ฮอดไสบ่
เยี่ยมแล้ว ก็สิบอกเลาว่ากินมื้อแลงติ
ไอ้ก็บ่ใส่ อันนี้ไข่เข้ามาคือหวานเลย
ไปหาแนวกินวางสิแม่ไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวเอ๊ะทำไม มันยากมันหยังนะ
อืมเราไปโลดเออเราสิให้โบนัสเนาะ
อืม
เราสิให้โบนัส ไปจะถึงเขาบ่จะเอาจานมาที่ละเนาะ
มีเด้เอาของแม่
ถึงก็จกอันนั้นแหละ
อยู่คำใหญ่เด้
อืม อืมบ่ถึง
ย่านบ่อิ่ม
อิ่มคือเก่าอะ
แต่ว่าผู้ใหญ่บ่กินหลายปานดอกเนาะ
แม่นบ่บุ
เป็นบางมื้อ มันกินท้องเฮาอยู่แม่
นั่งในตะนำติ
กินน้ำบ่เด้
บ่
น้ำหยัง
เงิน
บ่
น้ำหยัง
น้ำแล้ว
บ่บ่กิน
อืม
อ่าแม่นอีหลีติ
เอื้อ
บ่ค่อยกินกินอยู่แต่ว่าบ่ค่อยกิน
ความสัตย์จริงบ่นี่
อือ
ความสัตย์จริงบ่นี่
เคยกินบ่หั่น
นี่แหละ เคย
เคย กินอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่บ่ค่อยกิน
อืม
คือ มันจั่งใดอะ
บ่กินบ่กินจนว่าสุดขั้วติ
อือ
บ่
ผมบ่เคยกิน
ตั้งหลายๆก็บ่กินคันว่าบ่อยาก
ผมบ่เคยกินจักเที่ย เนี่ยแบบว่า เออ คันเมื่อยเมื่อยเออ นั่งกันบ่มีหยังไปทางใดแล้ว เออ นั่งกินได้อยู่
เขาใส่แต่หมูสาอย่างอื่นติ
อืม
คือ อั่น เรา ผมคิดตลอดแหมว่า เกิดนาทีนี้กูกินนาทีต่อไปเกิดกูไปขับรถจั่งซี้แหม
อืมอืมดีอยู่ดอกคันคิดได้
เป็นหยังมาเขาก็สิมาว่าเจ้าเมาบ่อีพ่อนะ
<laughs>
ก็เลยนี่น่ะมันเป็นเหตุผลว่า พยายามที่สิ
อืมถ้าอยู่มีสติอยู่
หลีกเลี่ยงจั่งซี้นะครับ
มีสติอยู่ดีอยู่
คือ คือจั่งมื้อวานนี่ล่ะนั่งกับอั่น อั่น หมวดเสี่ยนงหมวดอั่น นั่นนี่ ตั้งใจบ่กินซื่อซื่อเด้อ
อืมนั่งซื่อ
แต่มันยังได้อยู่แก้วหนึ่งอยู่
นั่งเป็นเพื่อนน่ะ
อืม
มาเดี๋ยว
เลยเลือกกินอย่างอื่นไปจั่งซี้นะ
อืมได้หยังมาเนาะบัดนี้หลายอยู่บัด
ใส่หมอย่างดีเลย
หมอหยังบ่
เออแม่นใส่หยังวะ
ลงใส่หม้ออืมถึงกอง
หลายแท้เลย อืมมันหยังเนาะ
แม่ม
ไอ้มันอยู่ละเอียดตัว
ของยาย
หือ ว่าแล้วว่ะ
งานอยู่หรอกคือคนมีความอิ่มเหมือนไหมอีหยัง
อืม นี่ของแท้เอา
ไป
อืม ปลาแดกบอง
ว่ามันเดียงหักเดียงแม่
อืม
นี่เหรอเนี่ยแซ่บ
อันนี้ใส่
อืม
แม่ม
อันนี้ก็ร้อนๆอยู่
ไปยังไม่เจ้าบองอะไรยังจี
อืม
โอ้เหม็น
ขอก็เป็น
ไปวางเองเหรอเนาะไปเก่งเลย
อะไรเนาะ
เอาจะมานั่งพี่
บอกแล้วว่าว่าเขาบอกข้างใต้บอกข้างเทิงมึงบอกแล้ว
อืม
เอื้อ <laughs> ใส่หมู
หมูเสียงว่าน
อืมจะมา
กำก่อน
มานั่งพี่
ไปกันจับไปเจ้า
เก้าอี้มาอืม
แต่เข้มก็หมดอยู่นั่น
แกอยู่
มันบ่จะหิวข้าว
เอาถึงเนี่ยหรือว่าแซ่บก็ว่าว่า
<laughs> โอ้เดี๋ยว <laughs>
เอาใส่ยังไงนะเอามาใส่ใส่หยิบหยิบมาเลยจานมาสองอันใส่ผักนั่น
อาจารย์มายาย
อายุอีมาผมเอาหิวของบ่ดีเลย
ฮะ
ขยะยายเดี๋ยวนะ
นั่นเขาคนกินไม่ใช่
เอาอาจจะเอาบ่ ขยะบ่ถุงขยะบ่
อืมเอากล้องเจ้า
หึ
หือ
ถุงขยะ
นี่ฮะ
นี่ยังใส่ถ้วย
อืม ปลาแดกนะ อืมแต่แซ่บครับ
มาเดียงอะก็ผู้ใดเฮ็ดพวกนั้นอันบางทีเนี้ยพวกนั้นใส่หมดเลยติ
กล้องหอยแล้วเนี่ย
หือ
โอ้ยเจ้าว่าฮู้จักลูกยุ่งเทพลูกยุ่งไทยเขาแบ่งส่งลูกมันตัว
ไผเฮ็ดนั่นไผเฮ็ดถามก่อน
มีแก้วลูกคนยุ่งเทพมีแก้วทึ่งบองปลาแดกทึ่ง
แม่นบ่แม่นไม่ใช่แจกดอกนี่ไผบุ
ยายแก้ว
แจกกันมาบัด
อืม
มันบ่ยายแก้วก็ยายลีทนตัวบองปลาแดกนี่เฮียนนั่น
เออนั่นนี่จังสิแม่น
กินมึงยายเป็นไง
บ่ผ่านไปเบิ่งเขาก็ว่าบ่ผ่าน
ผมคือดุดอ่อนมันวะ
บ่ มันมีจอมมันใส่ผง
คันใช้บ่กี่รถหน่อยก็คือนายแก้ว
บ่ใส่ผงอยู่เลยบ่
เทใส่กันไว้
อืม
เออ นะ อันเดียวกันนั่นแหละผมว่า
อันนี้เข้ม
นั่ง
เจือจางกันนะ
อืม
เอ้า
อันหนึ่งมันจางมันเค็มพอดี
อืมเจือจางกันบ่ไปคุณผมยิบไปหมอก็เลยหรอก
บอกลูกค้าเด้อหยิบข้ามบอก
โอ้มันสุดแล้วล่ะผู้ใดบ่ทันสุดก็อย่ากินเด้อ
เขาแปดสิบสี่ปี
ผู้ใดมันสุดลูกลูก
กำแพงเพชรต้น
เลยล่ะ ให้ละหลาน
จักเร็วอยู่ตาหอดอีกท่อนว่าให้ก็ได้
คนยังไม่มากินเขาเนาะ
เออ
อืม
มันแค่แบบมันจะกินอีก
อืม นั่น อ้ายคิด คิดว่าคือมันสิเผ็ดกินง่ายง่าย
เอาเลย กินเลย กินเลย
เหล้าเผ็ด
เผ็ดอยู่แล้วกินบ่ได้
กินบ่ได้
อ้ายกินบ่ได้ตั่ว
<laughs> ถ้ายังเผ็ดบ่ได้
บ่แม่นว่าอ้ายบ่ได้อ้ายกินบ่ได้ โตกิน
โอ๊ยเนาะ
อือ
ทางนี้ลงข้าวเหนียวแล้วนะ
ข้าวเหนียวครับผมอ้าย
กินได้เท่าล่ะ
<laughs> โอ๊ยเนาะ
เอา
บ่แม่น
มันต้อง
บ่ได้หรอก
แต่ว่าอ้ายสิผ่ากล้องอ้ายคิดว่าอ้ายสิกินแล้วอ้ายทำใจบ่ได้
ก็ทำใจไปก่อนเนาะ
บัดนี้อ้าย อ้ายก็เหลียวเห็นปลาแดกก็เผ็ดเป็นตาเผ็ดอีก
ส่วนเนาะ
เผ็ดอยู่แล้วเผ็ดบักคักเลยพ่อใหญ่
แต่ส่วนเนาะอนุบาล
มันบ่เผ็ดปานนั้นดอกมันแดงซื่อ
เอากินสมม่วน
สักจมูก
อืมนั่น
จมูก ปานนั้น
มันสิแล้ว
อันนี้ อันนี้ก็สิ อันนี้แนวมักของ
อันนี้กินได้อยู่
อันแนวมัก แนวมักของแม่ตั่ว
อืม
ได้อยู่เรือนหวา อันนี้ล่ะแม่ชอบ
กำน้ำใหม่มาให้แน่เพียงสาวสาวติ้ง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 อยู่นะ
แซ่บกระดอเนาะเนาะใหม่
อืม
เออ
นั่น
คือมัน
เนี่ย
อืม
ส้มบักงัวเนี่ย
เออ สมมุติว่านี่แม่ชอบแม่ชอบ
อืม อืม
คือมาตามหนทางกันมา ตามบ่ฮู้ไรน้ำใหม่อยู่นี่
มื้อใด
แต่หมู่ความผู้ว่ามา
มันเพราะมันตามอยู่
สร้างบ่มาอีกเดือนละเที่ยเนาะข้อย
คือมาตามมานั่ง
ตัวว่าใหม่ไหมเนาะ แต่เข้าตามตัว
อือ มาเดือนละเทื่อ
อาเจ้าก็ว่าจะไปตามบ่ฮู้
จะว่าไผสิตำ
มีตัวเขาเฮ็ดให้อยู่นี่ ไปเฮ็ดนี่เฮ็ดเองติเออแม่นนี่
ไม่ใช่เองเลย
ข้อยเฮ็ดเอง
นี่ยังหาคักข่อยว่า
อย่าขายลวก อันนี้ข้อยหาเฮ็ดเอง มามากินข้าว อืม
ไม่ยังไปเอาเมียหน่อย